นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา ลือลือ